เมื่อเช้าเราดูรถคันใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูตู้แอร์ของเสี่ยเนกนะคะ ทุกคนเขามาเอาอะไรกัน ก็วันนี้อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ นี่ก็จะเป็นรถคันใหม่ของเรานะคะ ก็ช่างเอี่ยวก็มาเนาะ อันนี้เขามาเอาอะไรกัน อ๋อ เสี่ยนุกขายบันไดนะคะ บันไดคันเทรลเลอร์ของพ่อนะคะ ก็เห็นแกว่าขายได้เท่าไหร่ไม่รู้อะไรนั้นก็ไม่รู้ราคานะคะ คร่าวๆเนาะ ก็ช่างเอี่ยวช่วยขึ้นนะคะ แกเอาโซ่ล็อกดึงขึ้น พ่อก็กำลังเดินกินอยู่นะ ก็เป็นตัวบันไดของพ่อนะคะ ก็น่าจะทำใหม่เนาะ แต่คันของเซนี่ก็ยังอยู่นะคะ ก็มีมีตากล้องของเรามาช่วยขึ้นด้วยนะคะ ตากล้องมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ ตากล้องมาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่หกโมง ทำยังไงนี่แนวใดนี้เมื่อก่อนมันเป็นสีชมพูนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือโดนฝุ่นเนาะถ้าไปล้าง ทาสีอะไรใหม่อันนี้สนิมมันก็ขึ้นแล้วนะคะ มันก็สวยเนาะ มันก็ยังใช้งานได้นะคะ แนวใดนี่ช่างกับช่างนี่เคียงกันแล้ว ช่างเอี่ยว ช่างเอี่ยวดูหน้าตาซีเรียสมากเลย เอา เอาแนวใดนี่
งานเหมาอ่ะแบบงานเหมาอ่ะ ว่างงานดำงาน
<laughs> เหมือนลิงเลยอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าพี่แกซื้ออยู่ที่ไหนนะ แนวใดนี่ รอดูนะคะ รอดูช่างเอี่ยวนะคะ งานเมางานเมาเมาขึ้นบันไดคนเดียวนะคะ ไม่ต้องไปใกล้เกิด เอา เอาเกาะข้างหนึ่งก่อนเนี่ย เอา
โอ้
<laughs>
ร้อนเหรอ
เออ
เออเร็ว
<laughs>
ทางเดียวไม่ได้ไปขนของคนอะไรหรอก ไม่หรอกตกงานแล้วมาสมัครงาน
หมดงานแล้ว
เร็ว
เออ <laughs> แม่ <laughs>
รู้เลยจนสุดเลยจะพ้นหม้อ อ๋อโอ้ย
เอา ถอยเลย
นับนับ
เอาช่างนกออกบันไดมาแล้วนะคะตอนนี้
อะไร โอ้ย เอามา มีจับตรงกลางด้วยอุ้ย จับไว้จับไว้หนึ่งสอง
ล็อกกับนักล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่างใจเนอะ
โอเค
ระวังไม่ต้องการที่
เอาเกือบได้แล้วนะคะ เกือบได้แล้ว เออ คือง่ายเทียวว่ะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย ได้เอง
ตามกันเรื่องบ้านแล้วรถทางนี้เอง
<laughs>
ได้ อาจจะเรื่องเรารู้ทางนี้เอง
อ๋อ ให้เขาขับไปทางงั้นบ่
ไอ้โซ่ก่อนไอ้โซ่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรถเอาโซ่เนี่ย ไอ้ตรงร่องนี่ อ่าได้ตรงร่องนี่ ตั้งไว้ในทีเลย อันนี้ดู โอ้ย
ตอนนี้ช่างเอียวนะคะ
เอ๊ะ
ช่างเอียว <laughs> ช่างเอียวเป็นผู้ อ่า โฟร์แมน โฟร์แมนช่างนกแล้วเดี๋ยวนี้ เออ เป็นลูกจ้างเขาแล้วยังเถียงเขาอีก รู้เรื่องเลย ฮ่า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  โอ้ รู้เรื่องเลยนี่ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็
ช่วยก็ผิดไม่ช่วยก็ผิด
จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ความฮาของช่างเอียวนะคะ